ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
Hi, welcome to English Classroom ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่ง letter แล้วนะคะ เรากำลังอยู่ในช่วงของการทบทวน alphabet ทั้งหมด 26 ตัวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราเรียนกันมาได้ประมาณ 4-5 ตัวแล้วใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกันต่อเลยนะคะ รวมไปถึงคำศัพท์นะคะที่ขึ้นต้นด้วย letter F ค่ะ วันนี้เราจะเป็น letter F แล้วนะคะ เด็กๆ อยากจะรู้วิธีเขียนแล้วก็คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย letter F แล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปทำความรู้จักกับ letter F กันเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษ English Alphabet กันต่อค่ะ วันนี้เป็น letter F F ด้านบนนะคะคือ F ตัวพิมพ์ใหญ่หรือว่า big F นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะคือ F ตัวพิมพ์เล็กนะคะ หรือว่า small f F อ่านออกเสียงแบบ phonics ว่า f f F เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียน letter F กันนะคะ การเขียน letter F ค่ะ ถ้าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ ลากเป็นเส้นตรงลงมานะคะ คล้ายๆกับตัว E เลยนะคะ แต่ว่าตัว F ค่ะ ขีดด้านบน ขีดตรงกลาง แค่นี้ค่ะ แค่2เส้นเท่านั้นก็จะได้ F ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วค่ะ ส่วน F ที่เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ให้ลากโค้งนะคะ ลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็ขีดตรงเส้นกึ่งกลางนะคะ เท่านี้ค่ะก็จะได้ตัว F เล็กแล้วนะคะ หรือว่า small f นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว F กันนะคะ Word starting with F ค่ะ คำแรกค่ะ fan F A N fan F A N fan พัดลมค่ะ หรือว่าถ้าเรียกแบบเต็มๆนะคะ ก็คือ electric fan นะคะ ตัวต่อมาค่ะ fox F O X fox F O X fox สุนัขจิ้งจอกค่ะ อ้าว ผลไม้เต้นระบำกันใหญ่เลยนะคะ ผลไม้ภาษาอังกฤษว่า fruit F R U I T fruit F R U I T fruit ผลไม้ค่ะ อ้าว ตัวนี้นะคะ หลายคนรู้จักกันดีค่ะ frog F R O G frog F R O G frog กบค่ะ อ้าว ดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ คำนี้ก็คือคำว่า flower F L O W E R flower F L O W E R flower ดอกไม้ค่ะ ได้เวลาเล่นเกมกันแล้วค่ะ เรามาทายคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ ว่ารูปภาพที่เด็กๆเห็นนั้นนะคะ คือคำศัพท์คำว่าอะไรนะคะ What is this? มี 4 ตัวอักษรนะคะ หลายคนตอบได้แล้วค่ะ เก่งมากค่ะ คำนี้ก็คือคำว่า frog F R O G frog กบค่ะ ตัวต่อมาตัวอะไรกันนะ มี 5 ตัวอักษรค่ะ What is this? โอ้ ผลไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ ผลไม้ภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ เก่งมากค่ะ ผลไม้ภาษาอังกฤษก็คือ fruit F R U I T fruit ผลไม้ค่ะ มาดูคำต่อมาค่ะ มี 3 ตัวอักษรนะคะ ตัวนี้คืออะไรกันนะ What is this? อ้าว มาแล้ว หลายคนเก่งมากค่ะ ตอบได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือ fan F A N fan พัดลมนั่นเองค่ะ ตัวต่อมาค่ะ มี 3 ตัวอักษรนะคะ What is this? สุนัขจิ้งจอกค่ะ ภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ ถูกต้องเลยค่ะ Fox F O X fox สุนัขจิ้งจอกค่ะ ตัวนี้มี 6 ตัวอักษรค่ะเด็กๆ What is this? มันคืออะไรนะอ้าวดอกไม้ค่ะ เอ๊ะ ดอกไม้ภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ ใช่แล้วค่ะ ดอกไม้ภาษาอังกฤษก็คือ flower F L O W E R flower ดอกไม้ค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการฝึกสะกดแล้วก็ทำความรู้จักกับ letter F นะคะ รวมไปถึงวิธีเขียนด้วยขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ เขียนทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และก็ตัวพิมพ์เล็กเนี่ยให้ถูกต้องด้วยนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกสะกดไปเรื่อยๆรับรองว่าเราจะมีคลังคำศัพท์เยอะขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ